สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ทำผัดพริกแกงนะหมูนะคะ ใส่กระชายเยอะๆเน้นๆเลยวันนี้ จะทำแบบจะเอา กระชายออกให้หมดตู้ค่ะ นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกลับเมืองไทยก็จะได้เอา ขนมาอีกค่ะ ใส่ มะเขือด้วย แล้วก็ใส่ หน่อไม้แล้วก็ อะไรอะถั่วฝักยาวนะคะ ยังไง นะคะวันนี้อาหารวันนี้ค่ะ แล้วก็จะต้มไข่แหนมด้วย วันนี้เราก็จะทานแค่นี้นะคะ ถ้าเหลือก็ เอาเข้าตู้เย็นค่ะ เข้าช่องฟรีซไว้ เวลาขี้เกียจทำกับข้าวอะไรเงี้ยก็เอาออกมาอุ่นทานได้เลยนะคะ ง่ายๆ สไตล์โคกสีค่ะ <laughs> อยากกินอะไรก็กิน อยากใส่อะไรก็ใส่ค่ะ ก็ผัดพริกแกงมันก็ง่ายๆคือก็คล้ายๆกับแกงเห็ดนั่นแหละ แต่ว่าไม่ใส่ กะทิเฉยๆเนาะ นะคะ เป็นแบบอาหารพื้นๆอาหารแบบว่าทุกคนก็ต้องทำเป็นแหละ <laughs> นะคะ จริงๆน่ะ ไอ้แกงเผ็ดหรือว่าพวก แกงอะไรแกงเผ็ดแกงกะทิอะไรอย่างเงี้ยใส่น้ำตาลปึกอะอร่อยค่ะน้ำตาล มะพร้าวอะไรอย่างเงี้ย จะอร่อยจะหอมนะคะจนแบบมันจะไม่หวานปลาแรมอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้เรามีแค่น้ำตาลธรรมดาเราก็ใส่แค่น้ำตาลธรรมดาเอานะคะ โอเคค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวไปทานข้าวก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะ มาอัปเดตให้ดูนะคะถ้าเลิกงานเสร็จแล้วก็มาทำอาหารค่ะมาทำ ผัดพริกแกงนะคะหมูสามชั้นค่ะอุ้ยหมูติดมันนี่ <laughs> ไม่ใช่หมูสามชั้น บ๊ายบายไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวมาดูว่าพรุ่งนี้จะทำอะไรทานกันนะคะ โอเคค่ะก็แต่มีหน่อไม้ดองนะ เดี๋ยวแม่อาจจะผัดเผ็ดหน่อไม้ดองนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันค่ะ